สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทางบ้านวันนี้ก็กลับมาเจอกันกับแอดและน้องชมพู่อีกแล้วนะคะวันนี้นะคะเราก็สองคนแม่ลูกก็จะมาให้น้องชมพู่นะคะจับตัวเลขให้นะคะในงวดที่แล้วนี้เลขของน้องชมพู่ก็เข้านะคะแล้วในงวดนี้เราก็จะมาตามต่อกันนะคะท่านผู้ชมทางบ้านนะคะนี่นะคะวันนี้แอดก็มีลูกบอลอยู่นี่นะคะนี่นะคะก็มีตัวเลขแอดก็ทำตั้งแต่1ถึง0นะคะท่านผู้ชมทางบ้าน นี่นะคะ1ถึง0นะคะแอดก็จะให้ดูใกล้ๆนะคะ1ถึง0เห็นไหม นี่นะคะเป็นตัวเลขหลายๆตัวนะคะ1ถึง0นะคะเดี๋ยวแอดจะนับให้ดูนะคะ น้องชมพู่สวัสดี FC หรือยังโอเคมาสวัสดี FC ก่อนเร็วๆนี่ค่ะสวัสดีค่ะ <laughs> กำลังยุ่งสวัสดีก่อน น้องชมพู่ก็เพิ่งหายไข้ครับน้องชมพู่ไข้มาได้2วันแล้ว เพราะว่าฟันข้างหน้าของน้องชมพู่เกิดขึ้นมาสองซีกเนาะ และก็พาให้น้องชมพู่ไข้วันนี้อาการก็เริ่มดีขึ้นแล้วค่ะท่านผู้ชมทางบ้านแต่แกก็ยังงอแงอยู่นิดนึงนะคะโอเคค่ะ เดี๋ยวนี้น้องชมพู่ก็อายุได้6เดือนแล้ว ก็เลยมีฟัน2ซีกนะคะท่านผู้ชมทางบ้านก็จะเป็นสาวแล้วน้องชมพู่จะเป็นสาวแล้ว เดี๋ยวแอดจะมานับให้ดูนะคะว่ามีลูกบอลกี่ลูกนะคะ1นะคะ2 3 4 5นะคะ6 7 8นะคะ9 10นะคะก็มี1ถึง0นี่นะคะก็มีหลายๆเลขนะคะ รับประกันว่าเลขไม่ซ้ำกันนะคะท่านผู้ชมทางบ้านเลขไม่ซ้ำกันนะคะ นี่นะคะ ให้ดูนะคะ นี่เลข4เลขไหนอีกแอดให้ดูตัวไหนไม่ครบ นะคะก็มีครบหมดทุกเลขนะคะวันนี้แอดจะมาให้น้องชมพู่จับให้นะคะ พร้อมหรือยังน้องชมพู่ พร้อมจับให้ FC หรือยังแทนแทน เลขท้าย3ตัวรางวัลที่1จะออกอะไรน้องชมพู่อาจับให้แม่หน่อยเร็ว จับให้แม่หน่อยจับให้แม่ให้โชค FC นะจ๊ะขอ3ตัวนะคะน้องชมพู่ขางวดนี้นะคะขอ3ตัวตรงๆเลยนะคะสาธุเจ้าถิ่นเจ้าฐาน นะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ขอให้ได้3ตัวให้ FC แม่นะลูก3ตัวแตกนะงวดนี้นะลูกนะ ถ้าลูกอยาก ให้ FC มีเงินมีทองใช้นะ ก็ขอให้3ตัวแตกนะลูกนะงวดที่แล้วนี้2ตัว2งวดติดแล้วนะคะที่เลขน้องเข้านะคะท่านผู้ชมทางบ้านงวดนี้ก็เป็นงวดที่3เรามาลุ้นกันนะคะว่าจะเข้าอีกหรือเปล่านะคะอ่ะจับ จับให้แม่หน่อยเร็ว เอาตัวไหนก็ได้เอาตัวไหนก็ได้ เดี๋ยวนะคะเห็นไหมเอาขึ้นสูงๆ ปุ๊บ อ่ะ จับตัวไหนก็ได้ ตัวไหนที่ลูกชอบ เดี๋ยวนะคะ อ่ะ จับตัวไหนก็ได้ลูก อ่ะแกไม่จับให้วันนี้แปลก โอเคได้ยัง ได้ลูกไหน ได้ลูกไหน ได้แล้วนะคะท่านผู้ชมทางบ้านได้มาลูกหนึ่งแล้วค่ะ ได้มาลูกหนึ่งแล้วเดี๋ยวแม่ดูก่อนว่าเลขอะไร เป็นเลขหนึ่งค่ะ เห็นไหมเลขหนึ่งค่ะท่านผู้ชมทางบ้าน เลขหนึ่งนะคะ เลขหนึ่งค่ะน้องก็ให้มาแล้วหนึ่ง นะคะ วิ่งที่หนึ่งนะคะท่านผู้ชมวิ่งลูดหนึ่งไว้เลยนะคะงวดนี้นะคะ โอเคเอาลงไปแล้วนะคะ วิ่งลูดหนึ่งไปเลยค่ะ มาเอาอีกตัวหนึ่งลูก เอาอีกตัวหนึ่ง ตัวไหน ชอบตัวไหนก็จับเลยลูกจับเลขท้าย3ตัวแล้วนะ เลขท้ายรางวัลที่หนึ่ง3ตัวตรงๆเลยลูก นะแกไม่จับให้วันนี้แปลก โอเคได้ยัง ได้ลูกไหน ได้ลูกไหน ได้แล้วนะคะท่านผู้ชมทางบ้านได้มาลูกหนึ่งแล้วค่ะ ได้มาลูกหนึ่งแล้วเดี๋ยวแม่ดูก่อนว่าเลขอะไร เป็นเลขหนึ่งค่ะ เห็นไหมเลขหนึ่งค่ะท่านผู้ชมทางบ้าน เลขหนึ่งนะคะ เลขหนึ่งค่ะน้องก็ให้มาแล้วหนึ่ง นะคะ วิ่งที่หนึ่งนะคะท่านผู้ชมวิ่งลูดหนึ่งไว้เลยนะคะงวดนี้นะคะ โอเคเอาลงไปแล้วนะคะ วิ่งลูดหนึ่งไปเลยค่ะ มาเอาอีกตัวหนึ่งลูก เอาอีกตัวหนึ่ง ตัวไหน ชอบตัวไหนก็จับเลยลูกจับเลขท้าย3ตัวแล้วนะ เลขท้ายรางวัลที่หนึ่ง3ตัวตรงๆเลยลูก3ตัวตรงๆสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ให้มือน้องแม่นๆนะคะหนึ่งอีกแล้ว หนึ่งหนึ่งอีกแล้วค่ะท่านผู้ชมทางบ้านหนึ่งนะคะ หนึ่งหนึ่งงวดนี้ มันจะเป็นหนึ่งหนึ่งอะไรเอ่ยลองดูกันนะคะรอลุ้นลูกสุดท้ายกันนะคะ ว่าจะเป็นหนึ่งหนึ่งอะไรเอ่ยนะคะ อย่าลืมนะคะ1กับ7เป็นตัวเดียวกันนะคะ1กับ7เป็นตัวเดียวกันเราได้1 2ตัวแล้วก็เป็น7 7นะคะถ้าจะกลับนะคะ นะ อ่ะ อีกตัวหนึ่งลูก ตัวหนึ่งตัวไหน อุ๊บ114ค่ะท่านผู้ชมทางบ้าน น้องให้ออกมาแล้วนะคะ114นะคะงวดนี้114นะคะ ก็เอาไปแนวทางนะคะน้องก็ให้มาแล้วนะคะเป็น114นะคะ โอ้ยเลขจะออกหรือเปล่าน้องงวดนี้เนาะ114ทำไมเลขต่ำจังเลยลูก114 74 774นะคะท่านผู้ชมทางบ้านหรือว่า114ก็ได้นะคะ นี่เนาะ114 4นะคะ114นะคะท่านผู้ชมทางบ้านเห็นไหม นี่นะคะ น้องก็ให้มาแล้ว114นะคะ นี่นะคะหรือว่าจะเป็น774ก็ได้นะคะ1 1กับ7เป็นตัวเดียวกันนะคะท่านผู้ชมทางบ้านก็อย่าลืมนะคะ นี่น้องก็ให้ออกมาแล้วหรือว่าจะลองเล่นเลข2ตัวเป็น1474หรือว่า11ก็ได้นะคะหรือว่าเป็น41ก็ได้นะคะเดี๋ยวแอดจะจับขึ้นมาเป็นเลขให้นะคะเลข3ตัวและ2ตัวจับเป็นคู่ให้นะคะวันนี้น้องชมพู่ก็ให้ออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ขอให้งวดนี้เข้า3ตัวนะคะ นี่ก็เป็นตัวเลขที่น้องชมพู่จับขึ้นมาได้นะคะท่านผู้ชมทางบ้านนี่นะคะก็เป็น114นะคะ1กับ7เป็นตัวเดียวกันนะคะอย่าลืมนะคะ1กับ7เป็นตัวเดียวกันแล้วแอดก็แยกกลับมานี่นะคะก็เป็น4 1 1 7 7 4 4 7 7 7 4 7 1 4 1และเลข2ตัวก็มี1 1 4 1 1 4 7 7 4 7 7 4 1 7และ71นะคะนี่ก็เป็นตัวเลขทั้งหมดในงวดนี้นะคะท่านผู้ชมทางบ้านที่น้องจับขึ้นมาได้นะคะถ้าใครอยากเล่นตั้งแต่ตัวที่น้องจับก็ได้นะคะไม่ต้องกลับก็ได้นะคะนี่นะคะแต่ว่า2งวดติดนั้นที่เลขน้องเข้านี่จะไม่เข้าตัวกงที่น้องจับได้นะคะมันจะเข้าตัวกลับที่แอดตีออกมาให้นะคะก็ลองเอาไว้เป็นแนวทางนะคะท่านผู้ชมทางบ้านก็ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆนะคะถูกหวยเลขท้าย3ตัวกับน้องชมพู่นะคะขอบคุณมากค่ะ